ลงไปรอบเดียวเลยเรา
สวัสดีครับวันนี้มาดูน้องนัท
สมอกจานเปเลยอีกนี่
จัดกับข้าวนะครับ
ก็ทำเป็นจานเล็กมาอีก
อืมหาจานเปเลย
นี่นึ่งกุ้งก็มีนะครับเยอะๆเลย
เอ้ยเราต้องให้พอหมูพอเขากิน
บอก
เออ
มาแล้วครับมาแล้วครับขอโทษนะครับแป๊บหนึ่ง
เออเขาแจกแน่เลยใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้พี่เปิ้ลเข้ามาหรือเปล่าครับถ้าพี่เปิ้ลเข้ามาฝากขอบคุณหมูยอจากพี่เปิ้ลด้วยนะ
กินน้ำแน่มาแล้วครับมาเลยครับมาเลยมาสวัสดีครับลุงม็อกสวัสดีครับ
มาเลยค่ะมาเลย
กินอะไรกันคะอ๋อ
ขอบคุณ
นึ่งกุ้งก็มีนะครับ
อาหารของเอฟซีทุกๆคนนะคะเด้
หมูยอก็มีนึ่งลูกชิ้นก็มีนะครับ
อ
ผักชีจ้ำพริกก็มีนะครับ พ่อครัวหล่อแท้คนอ่านก็หล่อเด้อครับเด้อ
เราเราอยู่ในครัวเราต้องชิมก่อน
สวัสดีค่ะ ทำอะไรกินบ่าวนัด แซ่บแซ่บ ป้าดูแลทุกคนสวัสดีลุงมอกรอด้วยครับรอรอเดี๋ยวเคยกินพร้อมกันนะครับ
อืม
สูไม่เกี่ยวสูลงไป
ชาร์จก่อนเลยต่อให้ไม่ที่เลยครับฟ้าชาร์จอะนะ แค่
ตาแซบหลายค่ะมาเลยครับมาเลย
อันเนี้ย
ที่ได้อยู่
ใส่ชามเลยเนาะ
เหลือพี่
นี่ดูครับดูครับเมนูตอนเย็นนะครับเมนูตอนเย็นซีฟู้ดครับซีฟู้ดตะมอกหล่อทุกวันละ ขอบคุณครับ
ไม่ได้ผมไม่เกี่ยวนะ
สวัสดีค่ะน่ากินว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยมาเลยครับมาเลย
อ้าวจะเอามาเซฟรีโมทแล้วด้วยผ้าคีริว อ้าว
นักข่าวพักที่ไหนคนอ่านรอกว่าเนาะครับเนาะใช่คนอ่านรอกว่าครับ
เปิดเอาเลย
ดูสิครับ ทอดตีนไก่ก็มีนะครับน่ากินมากๆจ้าครับผมน่ากินมากๆเลยครับ
โอ้ยบิ๊กเอ้ย
ไม่ได้ก็ดีแปลงก็หาแปลง
ทำแบบไหน
วันนี้ที่บ้านอิ่มอร่อยทุกวันครับ
ตีไหม
หล่อไปหมดง่าเหลือแต่ไม่หล่อนะหล่อไปหมดแล้ว
แปลงแปลงหรือเปล่า
<laughs> บิ๊กอยากกินครับบิ๊กอยากกินข้าวครับเดี๋ยวเอาให้กินนะครับสวัสดีครับลุงมอป้าถอนน้องนาทหิวครับหิวมาเลยกดให้แล้วเด้อตะมอขอบคุณครับ
เอาเลยค่ะ บอกได้เด้อ
น่ากินทั้งหมู่บ้าน บิ๊กเป็นไรลูกอ๋อหิวข้าวครับหิวข้าว
เลยเหรอ
<laughs> ตะมอกเลยยังไม่เผ็ดมั่งกินด้วยตะมอก
เทียมบอก
มาเลยมาเลย แก่แล้วยังใส่สั้นอีกเนาะ บอกอย่าถอดนะแก่แล้วยังใส่สั้นอีก
ตากไปสิโอ้โห
อ๋อแล็กกิ้งแล็กกิ้ง
<laughs> กุ้งลูกชิ้นปลาอยู่บ้านนี่ มีแต่รอยยิ้มน่ากินจังครับป้าถอนลุงมักใจดี
ไม่แตกเลยบอกเลยสัตว์
ครับผม อ้าวอันนี้ก็ ไว้หันละขอโทษนะครับเด้ออย่าเพิ่งโทรเข้ามาเด้อครับเด้อ
เช้ามาผม
ไม่มีเวลารับนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับค่อยโทรเข้ามาใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องจิ้มเยอะนะนะน้ำมันเผ็ดเนาะ
<laughs>
อืม
กดให้แล้วค่ะคนตัวเล็กใส่สวยค่ะ
เรา
สวัสดีค่ะลุงมอกป้าถอน <laughs> กอดกอดลุงมอกเลย <laughs> ชอบป้าถอนติดตามตลอดค่ะวันนี้
นิดหน่อย
โอ้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยกับข้าวเยอะแยะเลยนะครับ
ชิว
ก็ไม่เอาอ่ะก็ได้โอเค
น่าทานทั้งนั้นเลยครับดูครับดูครับโอ้โหครับนี่กับข้าว
จะใส่แบบไหน ไม่เอาเหรอ อ๋อเขาทำแบบนั้นบอก
เยอะแยะหลายอย่างเลยครับ
ไข่ก็ตีลงเลยบอก
ขาไก่ทอดอยากกินจังลุงเดี๋ยวส่งเข้าไปในไม้นะครับ <laughs> วันนี้พ่อครัวหล่อจังเลยคนอ่านก็หล่อเลยครับเด้อ
วาย
เอาใส่ลงอีก
<laughs> นู่นไม่รู้ไปทำอะไรอีกแล้วเข้ากระทะอีกแล้วนู่น
เอาใส่ลงอีก
นู่น ไปนั่งเฝ้ากระทะอีกแล้วไม่รู้แกไปทำไม
เดี๋ยวเขาไม่เคยนอนเลย
มาแล้วจ้าเพนด้าพ่อครัว <laughs> น้องนัทพงษ์ทำอะไร คนอ่านหล่อมากกว่าเนาะ
เอาไปกินไหมผักชีเจ้านี่
เอาไปเอาไป สวัสดีจ้าตามมอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ทำครัวไข่บอใช่ครับน่าจะเป็นทอดไข่นะครับ พ่อครัวหล่อมากครับป้าแอดมอกสวัสดีค่ะคุณบุญดาวข้างหน้าแน่
คุณพี่นอนเวลาคะแนนคุณพี่นอนหรอ
<laughs> วางเบาๆนะจานนั่น
บอก
วันนี้ลูกอยู่กี่คนคะอยู่อยู่ครบทุกคนเลยครับอยู่ครบทุกคนเลย
ไอ้ไอ้นัทนอน
น้องนัดน่ารักจังทำกับข้าวก็เก่ง ใช่เลยครับ
ดูใครไม่จะนอนเลยเหี้ย
ป้าถอนสวยงามมากมายทั้งกายและใจ หลังพ่อครัว หายหรือยัง
ไม่เอาน้ำเอาน้ำไหนใส่ได้บอก
งั้นทำอะไร
ฮะ เปิดเอาเลยนะ
เนี่ยเหรอ
เด็กได้ไหมเนี่ยมึงทำเลย
เออ
สวัสดีสมาชิกนักข่าวค่ะ
โอ้ยไม่ได้ไลฟ์อยู่เดี๋ยวโดนแฟนคลับถล่มเฟซบุ๊กกูเดี๋ยวขุดประวัติกูอีก
สวัสดีจ้าลุงมอสป้าถอนคุณฝนบ้านใหม่สวัสดีค่ะ
ถล่มเฟซบุ๊ก
แต่แบบนี้ไม่ดีตรงไหนคะเนาะ
น่ากลัวเลยไล่ทำลายมาจบไปนะ กูไม่ได้ติดโควิดได้ไล่ทำลายที่เหี้ยเลยไอ้สัส
เข้าไปคอมเมนต์หนูนาหน่อยสิ
อืม
ไหนพี่
เป็นแต่แซบ ขอเป็น เอฟ ซี นะลุงมอกครับผม
โซนสดอาหารครับ
คุณคนสวัสดีค่ะ
เอาจานมา
น่ารักจังป้าถอนลูกชาย
แล้ว เอาไปไหนก็ได้ เอาไปเปก็ได้
เอาเอานั่นก็ได้ที่มัน
เอาถ้วยปะ
สวัสดีครับ
แน่ ไม่ใช่อะไรหรอกอยากเห็นกล้องนะครับอยากเห็นกล้องที่มานั่งเนี่ย
ไหนก่อน นี่ครับ วันวันนี้อยู่กับเมนูกุ้งภูเขานะฮะ
เออ
กุ้งภูเขานะครับกุ้งภูเขาตัวใหญ่มากครับ
กุ้งภูเขาหาได้จากลำห้วย
หน้าแล้งต้องหาหากุ้งนะครับถ้าหน้าฝนต้องหาปูนะครับ
จะบอกว่า อืม จะบอกว่ากุ้งภูเขาที่นี่นะ
เอาโต๊ะมันมีโต๊ะ
ตัวใหญ่มากๆเลยนะทุกคนเนี่ยดูดูดู
หน้าเอากล้องนี้ด้วย
กุ้งภูเขาไม่พอนี่
ชี้มาตรงนี้ด้วยนี่
มีเมนู อ่าตีนตีนไก่ภูเขาแล้วไก่ป่า เพิ่งขึ้นไปหามาเมื่อกี้ได้ได้ได้ทอดเอาลงมาทอด
ตอนนี้หน้าหนูนา
ฝากกดติดตามช่องลุงมอกป้าถอนกกอกด้วยนะครับ
ไม่ คือ ยังมีอีกนะครับมีนี่ด้วย
เหมือนกุ้งสุพรรณเลยโอ้เหมือนกันครับกุ้งภูเขาตัวใหญ่มากครับ
นี่
ตัวใหญ่มากเลย
หมู หมูภูเขาหมูหมูป่า
ใช่อันนี้ก็หมูภูเขานะครับไปทำลูกชิ้นมาใหม่ๆครับ
เพิ่ง <laughs> เพิ่งทำมาแบบสดๆร้อนๆนะฮะ
ความหาก็มา
ส่วนอันนี้เป็นเป็นจานจาก
พี่มิ้นฟังดีๆจ้า
บน เป็นจานจากบนภูนะครับเพิ่ง
พี่มิ้นกลับแล้วแพนด้าเออพี่มิ้นกลับกลับไป
เพิ่งไปเอามา
หอพักเลยนะเขาต้องมีเรียนพรุ่งนี้
ผักชีที่ปลูกบนภูเขานะครับผม
<laughs> จานก็จานภูเขาครับใช่จานภูเขา
อ่ะตลกไหมสนุกไหมแบบฮาตรงนี้นี่กุ้งภูเขานะครับ
กดแล้วจ้าลุงขอบคุณครับหมูทะเลด้วยครับ
ชิวชิว
ช้อนภูเขาด้วย
มือถือเอ้ยมือถือให้ให้ผมหน่อย
นัดนัดหมื่นสามพันห้า น่าเอาไหม
ปะกินข้าวกัน
อ่า พี่นัท
ป้ายลงไปกินข้าวนะครับเนาะ
พี่น็อตดีกว่าเพราะว่าคุณน็อตเขาจะรู้เรื่องในอุปกรณ์นี้ อืมเพราะบางทีมันมัน
เอาจานมาด้วย
ไปถือจานไปถือจานไปไปลงไปเลยไปกินข้าวกันกินข้าวกัน
จริง
อย่าเพิ่งโทรมานะครับอย่าเพิ่งโทรมานะครับยังไม่ว่างรับนะครับขอโทษด้วยนะครับ
เขาชุดเดียวพี่ ชุดเดียว
ขำๆเนาะ
เท่าไหร่นี้เท่าไหร่นะ หมื่นสามพันห้า
ไฟเพิ่ม
เออถ้ามันใหม่
ย้ายไฟบอก
ไม่ไม่หมายถึงเพิ่มไฟ
แต่เสียหนึ่งว่าตูดอย่างเงี้ยพี่เวลาเราหล่นเนี่ยแม่งตรงข้อเนี่ยแม่งพังง่ายมากผมมีตัวตัว
ตรงนี้ก็ได้นี่ บอกเดี๋ยวให้ตอนเช้าให้เขามาต่อมาปึ๊บเอาหลอดมาเสียบรถแล้ว
ตัวใหม่นะแต่เป็นยาวแล้วที่หล่น หล่นทีเดียวเกลียวในเสียต้องดับ
อะไรอันไหนไลฟ์สด
อันนี้ไลฟ์สดเอาถือให้หน่อยถือให้หน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่มกเอา ปลั๊กไฟแล้วลงมาเลย
เสร็จปุ๊บ แม่งจะ
เออเดี๋ยวมีปลั๊กไฟอยู่จะถอด
จึงเราเวลาขยับมันแล้ว
มันไม่มีหลอด
พอพอมันเสียปุ๊บมันจึ๊กจึ๊ก
ฮะ
หลอดไม่มีคือเก่าละ
จึ๊กเลยพี่ สู้ไม่แบบแบบนี้ดีกว่า
หลวดไอเมฆไง
ใช่พี่
โอ้ย
ว่ามันติดแค่นี้ตัวเดียวเอง
เออแม่นเนาะ
เขาบอกว่า
ถ้าพี่ใช้แล้ว
อะไรนะ อ่า
แล้วไม่หล่นโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
นัชชิวกินยั่วสิ
มันดี
นี่
มันดีอันนี้มันดีเลย
โอ้ย
เอาลงสูงๆเลย
เพราะว่ามันมันมันมีตัว
นะครับทุกคนได้นะครับ
ดูเอฟซีคอยก็หายพอละ
ไมตันมันสัญญาณรับดีกว่า
ทำอะไรไม่พร้อมเลยเราอะ
อันเนี้ย ถ้าพี่ตกเมื่อ
อืม
จะเป็นกุ้งเมื่อกี้เป็นกุ้งภูเขานะครับผม
ไหร่แม่งเดือดร้อนเลย
แต่ลงมาแล้วเป็นกุ้งอะไรแบบนี้
นี่นะครับกับข้าวนะครับเยอะแยะมาก
สวัสดีครับช่องมาค่ะ
ปรับตรงนี้ดีกว่า
เลยนะครับ
มาค่ะ
เพราะ
กับข้าวสำหรับ
มานะคะ
ง่ายของทุกอย่าง
น้องนักข่าวทานนะครับ
มา นะครับทักทายด้วยนะครับผม
ที่เรามีมีไมค์ไอตัวไปที่บอก
อันนี้ก็นึ่งลูกชิ้นกับหมูยอนะครับอันนั้นก็นึ่งกุ้งครับทอดตีนไก่ก็มีครับอันนี้เจลนะครับเจล
มี
อะไรมาแล้วเหรอ
เออ
นั่นแหละจะได้ตังค์
อันนี้ผัดไข่ครับผัดไข่
กรอบกรอบกรอบเมียกรอบเมียนี่
หมูยอครับกุ้ง
เพิ่ง
แล้วมาแล้วนี่
ครับโอ้เยอะแยะมากมาย
ไม่ถ้ากรอบ
เพิ่งลง
เลยครับเยอะแยะมากมาย
มากรอบกรอบ
เพิ่งลงมา
เลย
แผ่นสติ๊กเกอร์มาใหม่ก็ได้นะ
จากเขานะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุก
เรื่องอะไร
สติ๊กเกอร์แปะใหม่อ่ะ
คนนะครับ
ใหม่ๆนะให้มันใหม่ๆนะ
คือพวกเก็บอันนี้ออกในขวดน้ำ
ก็นี่ก็ได้ชุดใหม่มาเลยนี่
สติ๊กเกอร์นะ
ไปสิว
เออ
ดีดีกว่าใหม่ๆหน่อย
หิวเลยเดี๋ยว
ใช่ใช่ก็อันอันนั้นเป็นอันใหม่ครับพี่ไม้
นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกุ้งมาครับ ขอกุ้งมารีวิวอ่ะ
อ่าโชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้งหน่อย
ได้ไปแล้วคือเรื่องตีนม
นี่นะครับเด้อกับข้าวสำหรับ
นี่
น้องๆทานวันนี้นะครับนี่ครับน่าทานมาก
กุ้งภูเขานะครับผม
ภูเขาอะไร
หอมฮะ
เลย
ฟูฟูจิปะเนี่ย
ปูใช่ปูปูจิ อาชีผมทองใช่ไหม
ไม่ครับ ไหนพี่ ได้ประมาณเนี้ย เออได้พี่อย่างงี้ได้
หน้าใสนะฮะ
ได้ สบายเลย
มาครับ
สบายเราจะยื่นก็ยื่นให้ให้
รีวิว
เยอะแยะมากมายนะครับกับข้าววันนี้อยู่ครบทีม
ใหม่
เอียงเอียงนิดนิดเอียงนิดนิด
นะครับหกเจ็ดคนนะครับ อยู่รวมกันหมดเลยนะครับทานร่วมกันครับอร่อยมากครับน่าอร่อยมากครับ
มือตอนที่เรายื่น ก็ได้
เดี๋ยว
ไม่ไม่
ผมขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ